เราจะเห็นได้ว่านโยบายของภาครัฐนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาประกาศว่า จะมี 45 CEO บริษัทเอกชนใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาร่วมมือกับรัฐบาลในการทำงาน เพื่อฟันฝ่าภาวะการแพร่กระจายของไวรัสโควิดพลเอกประยุทธ์เนี่ยใช้โมเดลในการที่ดึงภาคเอกชนเนี่ยมาร่วมทำงานกับรัฐบาลเนี่ยมาตลอดนะครับ อันนี้ถือเป็นจุดแข็งอันหนึ่งของพลเอกประยุทธ์เลย ที่ข้ามถ้าพูดให้ตรงเลยก็คือข้ามหัวนักการเมืองนั่นแหละ สังเกตได้เลยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ในช่วงตั้งแต่หลังการเลือกตั้งปี 62 มาเนี่ยเริ่มใช้โมเดลในการ ข้ามหัวนักการเมือง ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้วปี 63 เนี่ยช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งที่ปรึกษาในการฟันฝ่าภาวะวิกฤตไวรัสโควิด ซึ่งประกอบด้วยทั้งนายแพทย์ นักธุรกิจนะครับนักการธนาคาร รวมถึงนักการสื่อสารที่ชื่อดังอย่างอาจารย์วีระธีรพัฒน์ด้วย 13 รายชื่อนี้ที่ตั้งต้นปีเนี่ยก็เป็นโมเดลหนึ่ง ในขณะที่ช่วงปลายปีเนี่ยประมาณเดือนตุลาเนี่ยจนถึงช่วงธันวาเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยประกาศตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านการแบบที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจในการแบบว่าฟื้นฟูหรือพัฒนาประเทศไทยอีก 8 คนนะครับผู้บริหารที่อยู่ในภาคเอกชน นะครับทำด้านการเงินทำด้านการพัฒนาต่างๆ อย่างคุณสมคิดจิระนันตรัตน์เนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในช่วงที่ผ่านมานะครับจากการที่เป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชันหลาย ๆ อย่างที่ประชาชนคนไทยเนี่ยตอนนี้ได้ใช้กันเยอะน่าจะอาจจะเยอะที่สุดในประเทศแล้วก็ได้ ไม่ว่าจะกระเป๋าตังค์ใช่ไหมครับโครงการคนละครึ่งใช่ไหมครับ เราไม่ทิ้งกันใช่ไหมครับหรือไทยชนะอย่างเงี้ยตอนนี้นอกจากที่คุณสมคิดจะเป็นผู้พัฒนาแอปต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนกับ เป็นหัวหน้าทีมด้านการพัฒนาดิจิทัลให้กับทางรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งประวัติของคุณสมคิดเนี่ยก็เคยอยู่กับทาง ธนาคารกสิกรไทยมาก่อน เป็นผู้พัฒนาระบบต่างๆนะครับระบบออนไลน์ ระบบดิจิทัล รวมถึงเป็นผู้ที่ออกแบบระบบการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ตั้ง มือฉมังละคนหนึ่งที่มาช่วยในการที่จะปฏิรูประบบของรัฐบาลเนี่ยให้มีความเป็นดิจิทัล ยังไม่ต้องนับ กุนซือคนอื่นๆเนี่ยที่มาเป็นที่ปรึกษาที่ผ่านงานไม่ว่าจะบริหารอย่าง SCG ไทยพาณิชย์ หรือแม้กระทั่งปตท.หรือองค์กรใหญ่ๆอีกมากมายนะครับเข้ามาเป็นที่ปรึกษาโมเดลเนี่ยแสดงให้เห็นว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยเริ่มใช้ภาคเอกชนเนี่ยมาร่วมงานกับภาครัฐมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ จริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นไม้ตายของพลเอกประยุทธ์ก็คือสิ่งที่เรียกว่าประชารัฐ จริงๆ concept ของแนวคิดคำว่าประชารัฐเนี่ยคือหมายถึงภาครัฐ ก็คือภาครัฐบาล เจ้าหน้าที่ภาครัฐกับเอกชน ประชาชนก็คือภาคประชาชนรวมถึงเอกชนเนี่ยมาร่วมมือแล้วก็ทำงานไปด้วยกัน ภาครัฐเนี่ยเป็น facilitator หรือเป็นคนที่คอยจัดหาระบบต่างๆให้ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเอกชนต้องเป็นคนขับดันให้เดินหน้าได้ เพราะแน่นอนว่าภาครัฐเนี่ยเหมือนกันทุกประเทศแหละครับ ก็คือทำงานตามระบบใช่ไหมครับ เพราะเขาเป็นผู้ ดูด้านกฎหมายดูด้านระเบียบต่างๆแต่คนที่จะขับเคลื่อนได้ดีที่สุดจริงๆเนี่ยคือภาคเอกชนดังนั้นก็คือต้องจับมือมาทำงานร่วมกันความน่าสนใจเนี่ยถ้าเราเห็นได้เนี่ยคำสั่งนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ดีพลเอกประยุทธ์ก็ประกาศเลยว่าจะใช้คำว่ายึดอำนาจก็ได้ยึดอำนาจในการบริหารวัคซีนมันส่งสัญญาณว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่ได้มีความไว้วางใจ ในรัฐมนตรีหรือนักการเมืองที่เข้ามาบริหารอยู่อันนี้พลเอกประยุทธ์ดึงอำนาจการบริหารจัดการมาเนี่ยท่านก็ไม่ได้ดึงมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองนะเพราะท่านก็รู้อยู่แล้วว่าท่านเป็นทหารมาถึงจะเป็นนายกมาหลายปีแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีความรู้ที่มาบริหารเรื่องสาธารณสุขได้แต่สิ่งที่ท่านดึงมาเสร็จปุ๊บ ก็คือการตั้งคณะทีมบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขซึ่งเป็นอาจารย์หมอแล้วก็ทีมแพทย์ต่างๆในขณะที่ด้านเศรษฐกิจก็ตั้งกูรูต่างๆจากภาคเอกชนเข้ามาและปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับก็คือ 45 CEO ซึ่ง 45 CEO เนี่ยแบ่งด้วยกันเป็นทั้งหมด 4 ทีมเขาบอกว่าเป็นทีม A ทีม B ทีม C และทีม D ทีม A เนี่ยคือทีมสนับสนุนและกระจายวัคซีนคือตอนนี้ภาครัฐเนี่ยสามารถหาวัคซีนมาได้เนี่ยตามที่เขาเรียกว่า pre-order ก็คือสั่งมาก่อนแล้วเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ 60 กว่าล้านโดสซึ่งจะสามารถผลิตได้ปลายเดือนพฤษภาจนถึงต้นเดือนมิถุนายนนี้ก็คือของ AstraZeneca ที่สยามไบโอไซเอนซ์เป็นผู้ผลิตนะครับในประเทศเราไม่ต้องไปนำเข้าหรือว่ารอจากคนอื่นเราผลิตได้เลยโดยภายใต้ลิขสิทธิ์ของ AstraZeneca นะครับแต่ทีนี้ 63 ล้านโดสเนี่ยตอนนี้ถ้าจะให้ครอบคลุมประชากรทั้งหมด 70% ของประเทศเนี่ยเรายังขาดอีก 31 ล้านโดสซึ่ง รัฐบาลบอกว่าสามารถหา 30 ล้านโดสได้เนี่ยจากไฟเซอร์โมเดอร์นาใช่ไหมครับซีโนแฟมและอื่นๆส่วนอีก 7 ล้านโดสเนี่ยอาจจะให้เอกชนไปช่วยหาซึ่งเอกชนก็พยายามช่วยหาแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาได้วัคซีนที่เราเอามาใช้กันอยู่เนี่ยทุกประเทศตอนนี้ มันเป็นวัคซีนในกรณีฉุกเฉิน คือปกติเวลาเราซื้อของเนี่ยมันก็เหมือนมีประกันใช่ไหมครับว่าจะต้องไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอะไรแต่วัคซีนกรณีฉุกเฉินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะวัคซีนจริงๆมันใช้เวลาพัฒนาเป็น10 ปีครับ ว่าผลมันมีผลข้างเคียงต่อประชากรผิวขาวเอเชียคนดำต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกัน คนผิวสีคนอะไรต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยสถานการณ์พิเศษเนี่ยมันเป็นข้อตกลงว่าเป็นวัคซีนสำหรับกรณีพิเศษที่ภาครัฐเนี่ยจะจัดหาวัคซีนให้กับพลเมืองไม่ใช่เป็นการซื้อโดยเอกชนแล้วไปแจกจ่ายดังนั้นต้องยอมรับว่า แม้จะมีผลข้างเคียงก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ในภาวะวิกฤตอันนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับ ร่วมกันทั่วโลกดังนั้นจึงไม่มีบริษัทเอกชนที่สามารถซื้อวัคซีนโดยตรงกับบริษัท วัคซีนได้ในขณะนี้นะครับคือหมายถึงว่าอาจจะซื้อได้ในช่วงแบบพัฒนาไปเฟสที่2เฟสที่3เฟสที่4ต่อไปเรื่อยๆจนวัคซีนเริ่มมีความเสถียรแล้วเพราะว่าถ้าซื้อในช่วงเนี้ยคุณก็ต้องรับให้ได้ว่าคุณฟ้องร้องไม่ได้ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาในเชิงธุรกิจช่วงนี้รัฐบาลก็จะเป็นคนจัดหาวัคซีนซึ่งวัคซีนเนี่ยค่อนข้างมีพออยู่แล้วแน่นอนครับที่จะแจกจ่ายได้ 70% ของประชากรในประเทศไทยแต่ทีนี้การฉีดเนี่ยอันเนี้ยยากละการหาหลอดเข็มวัคซีนเนี่ยไม่ได้ฉีดไม่ใช่อยู่ดีนึกจะฉีดเดินไปที่ไหนก็ฉีดได้คุณต้องมีเข็ม คุณต้องการวัคซีน100 ล้านโดสเนี่ยคุณก็ต้องมีเข็มในการที่จะให้ฉีด100 ล้าน เข็มใช่ไหมครับชุดของเข็มที่ฉีดดังนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันต้อง ช่วยกันจัดหาดังนั้นทีม A เนี่ยจะเป็นทีมสนับสนุนและกระจายวัคซีนก็คือให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยสามารถ มีเข็มมีอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงมีสถานที่ที่มาตั้งไม่ว่าจะเป็นห้างไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรืออะไรต่างๆอย่างในกทมเนี่ยล่าสุดเพิ่งประกาศ14 จุดในการที่เป็นจะมีจุดฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่ต้องการที่จะรับวัคซีนนะครับทีม B เป็นทีมสื่อสารให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจ ดูชื่อแล้วก็น่ามีความหวังนะครับ Google Line Facebook VGI Unilever ล้วนแต่เป็นบริษัทชั้นนำในระดับประเทศและก็ในระดับนานาชาติทั้งนั้นซึ่งหลายคนก็บอกว่าโอ้ มีรายชื่อพวกนี้มาน่าจะดูดีกว่าภาครัฐบาลหรือว่าข้าราชการหรือว่านักการเมืองที่ตอนนี้สื่อสารไม่ค่อยจะเป็นเอกภาพหรือว่าไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ทีม C คือทีมเทคโนโลยีและระบบอันนี้น่าสนใจ ทีม C เนี่ยเจ้าเดียวเลยครับคือบริษัท IBM ซึ่งบริษัท IBM เนี่ยก็คือบริษัท คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องการวางระบบต่างๆการทำระบบ Security ระบบ IT ต่างๆนะครับ ดังนั้นก็หายห่วงได้นะครับสุดท้ายนะครับทีม D คือทีมจัดหาวัคซีนเพิ่มเติม ทีมเนี่ยก็จะร่วมกันในการหาวัคซีนทางเลือกก็จะมีหอการค้าสภาอุตสาหกรรมทีมจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมเนี่ยนำโดยสมาคมโรงพยาบาลเอกชนคือเขาจะสำรวจความต้องการการฉีดวัคซีนทางเลือกที่ไม่ใช่แค่ ซีโนแวคหรือว่าแอสตราเซเนกาก็คือวัคซีนอื่นๆว่าเนี่ยจะมีช่องทางในการที่จะติดต่อให้กับภาครัฐเนี่ยไปติดต่อแล้วก็นำเข้าวัคซีนออกมาได้ไหมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโมเดลประชารัฐของพลเอกประยุทธ์ที่เอามาใช้ในครั้งนี้กับ 45 CEO จากบริษัทเอกชนชั้นนำในประเทศไทยเนี่ยเรามาดูกันว่าเดี๋ยวมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนเรื่องของการรับมือไวรัสเนี่ยจะดีขึ้นไหมการกระจายวัคซีนเนี่ย จะครอบคลุมขึ้นไหมมันจะได้ประสิทธิภาพขนาดไหนก็เดี๋ยวต้องลองมาวัดกันดูครับว่าโมเดลเนี่ยจะสามารถกู้วิกฤตปัญหาศรัทธาที่รัฐบาลกำลังเจอในขณะนี้ได้หรือไม่